สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาถึง chapter ที่ แปด เพื่อสรุปบทเรียนความรู้ทั้งหมดที่ได้รับตั้งแต่บทที่ หนึ่ง จนถึงบทที่ เจ็ด นะครับ ผมจะมา recap ให้ฟังว่า เราได้เรียนรู้อะไรบ้างนะครับสำหรับผู้ที่มีเป้าหมายจะเติบโตในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ ผมแนะนำว่าควรให้ความสนใจเกี่ยวกับการใช้ เอ ไอ นำ เอ ไอ เข้ามาในธุรกิจ เรามาดูสิครับว่า เอ ไอ ตัวเนี้ย เรามาดูสิครับว่า เอ ไอ ตัวเนี้ยมันช่วยอะไรเราบ้าง ไปดูกันเลย ในบทเรียนที่หนึ่งนะครับ ReviewBot เนี่ย มันปลอดภัยนะครับ เพราะว่ามันได้รับการรับรองจากแพลตฟอร์มอย่างเป็นทางการนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Google Snapchat TikTok พวกนี้ รองรับการใช้งาน ควบคู่ไปกับ ReviewBot ได้อย่างลงตัวนะครับ ReviewBot เป็นที่รู้จักและเป็นที่นิยม นะครับ ใช้โดยเอเจนซี่โฆษณาระดับโลกนะและนักการตลาดที่มีชื่อเสียง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็มั่นใจได้ว่ามันไม่ใช่ไก่กานะครับ เพราะว่าอย่างตาทิมเบิร์ดเนี้ยที่เป็นเอเจนซี่รายใหญ่ซื้อโฆษณาจาก Facebook มากที่สุดในโลกเนี่ยก็ยังเลือกใช้ ReviewBot นะครับ สามารถไปกลับไปฟังได้ใน chapter ที่หนึ่ง ReviewBot สามารถทำงานร่วมกับบัญชีโฆษณาของแพลตฟอร์มยอดนิยมได้ถึง ห้า แพลตฟอร์ม ก็มี Facebook ไอ จี Google Snapchat TikTok อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วนะครับ ก็ เรียกว่าทำงานได้หลากหลาย ท่านใช้แพลตฟอร์มของ เอ ไอ ReviewBot เนี่ยตัวเดียวก็รองรับเอาไปควบคุมบัญชีโฆษณา หรือว่าบัญชียิงแอดของท่านเนี่ยได้ตั้งหลากหลายนะครับ ที่เรานิยมใช้กันก็มี Facebook แน่นอนใช่ไหมครับ บางคนก็มียิง ไอ จี ด้วย บางคนก็ยิง Google Snapchat เนี่ยบ้านเราอาจจะไม่ได้ยิง แต่ TikTok เนี่ยมาแรง เพราะฉะนั้นเนี่ย เรียกว่าใช้ เอ ไอ Robot ของ ReviewBot เนี่ยตัวเดียวก็ ครอบคลุมครอบคลุมการใช้งานนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ สมมุติว่าอย่างเรามีโปรไฟล์ Facebook เนี่ยเราก็ไม่ได้มีโปรไฟล์เดียวใช่ไหมครับ อย่างผมก็มี ตั้งตั้งหลายโปรไฟล์ใช่ไหมครับ แต่โปรไฟล์หลักๆของเราที่ใช้ยิงแอดเนี่ยเราสามารถเนี่ยนำมาเชื่อมต่อเข้ากับตัว ReviewBot ได้ ได้ทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับ สมมุติเรามีสามเฟซเราก็เอาสามเฟซเนี่ยของเราเชื่อมต่อเข้าไปเลยใน ReviewBot แล้วแต่ละเฟซเนี่ยมีกี่บัญชี มีส่วนตัวคนละอัน ธุรกิจอีกคนละกี่กระเป๋า ก็เอาเชื่อมต่อเข้าไปได้หมดเลยนะครับ ดีไหม แล้วก็ยังมีของแพลตฟอร์มอื่นด้วย ก็เชื่อมต่อเข้าไปได้ทั้งหมดเลยนะครับ สุดยอดนะ และที่สำคัญนะครับ อันนี้จำเป็นมากๆเลย เพราะว่าเราทำธุรกิจเนี่ย ต้นทุนค่าใช้จ่ายของเราเนี่ย เราต้องรักษาให้มันอยู่ในระดับที่ต่ำที่สุดเพื่อที่ให้เป็นกำไรของเรานะครับ ส่วนที่เหลือ เจ้า Review Bot เนี่ยเขา คิดค่าใช้จ่ายแบบเหมาจ่าย ก็คือว่า เดือนนี้ ขั้นต่ำที่เรายิงเนี่ย ไม่ไม่ใช่ขั้นต่ำสิ เดือนนี้ ถ้าเรายิงไม่เกิน สามแสน บาท หรือประมาณ สิบเค สิบเค นี่ก็ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ใช่ไหม หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ ถ้า สามสิบสาม บาทก็ สามแสนสามหมื่น ก็ตัวเลขกลมๆก็คือ สามแสน ถ้าเรายิงไม่เกิน สามแสน เนี่ย เราจ่ายเพียง เก้าสิบเก้า ยู เอส ดี เท่านั้น เก้าสิบเก้า ยู เอส ดี ก็คือ สามพันสามร้อย บาท หาร สามสิบ วันก็ตกประมาณวันละร้อยกว่าบาทเอง ใช่ไหมครับ วันละร้อยกว่าบาทเนี่ยเรากินอะไร กินกาแฟ ใช่ไหม แก้วหนึ่ง หรือว่ากิน ก๋วยเตี๋ยวนะครับ หรือกินข้าวตามสั่งตามในห้างก็หมดแล้วร้อยกว่าบาทนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าไม่แพงเลย ไม่แพงถูกมากๆนะครับ ราคาถูกมากๆ ต่อไปนะครับ chapter ที่สอง Top Creative เมื่อเรา เอ่อเชื่อมต่อบัญชีเสร็จแล้วเนี่ย เจ้า Review Bot เนี่ยมันสามารถดึงเอาข้อมูลเก่าของเราเนี่ยในบัญชีโฆษณาของเราเนี่ยขึ้นมาแล้วรายงานเราทำรายงานบอกเราได้เลยว่า Creative ตัวไหนของเราเนี่ยตั้งแต่อดีตที่ผ่านมานะครับ ถ้าเราไม่ได้ลบออกไปนะ เราไม่ได้ลบโฆษณาทิ้ง มันจะดึงขึ้นมาทั้งหมดเลย แล้วประมวลผลส่งมาให้เราดูว่า Creative ตัวไหนทำเงินได้เท่าไหร่ มียอดขายเท่าไหร่ มี อาร์ โอ เอ เอส เท่าไหร่นะครับ อันไหนที่คนทักเท่าไหร่ มีคนซื้อเท่าไหร่ โอ้ มัน มันแจ้งให้เราหมดเลยว่า ตัวไหนเนี่ยเป็นตัวทำเงิน Creative ตัวไหนเป็นตัวทำเงิน พอเราเห็น Creative ที่มันทำเงินให้กับเราแล้ว เรารู้สมมุติว่าเราทำ อะไรนะ คลิปวิดีโอ เก้าต่อสิบหก ใช่ไหม ยิงไป แล้วมันถูกใจ เราก็รู้แล้ว อ้อ ลูกค้าชอบดูคลิปแบบนี้ เราก็ทำคลิปแบบนี้ออกมาเยอะๆ นะ อย่างนี้ ใช่ไหมครับ ทำคลิปแบบนี้ออกมาเยอะๆ เพื่อที่เอาไปยิงใหม่ ต่อไปนะครับ chapter ที่สาม Top Audience ก็แปลว่า กลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายที่ เป็นคนจ่ายเงินให้กับเราจริงๆนะครับ คนพวกนี้ เป็นใครอยู่ที่ไหนนะครับ เราสามารถที่จะดูได้ ก็คือมันจะดึง ad set ขึ้นมา ad set ตัวนี้เราก็จะใส่กลุ่มเข้ามาเป้าหมายเข้าไปใช่ไหม พอเรารู้แล้ว อ๋อ ad set ตัวนี้มันเป็นกลุ่มเป้าหมายนี้ ad set ตัวนี้มันเป็นกลุ่มเป้าหมายนี้ แล้วมันทำเงินเท่าไหร่ มันมีคนทักเท่าไหร่ มันมีคนซื้อเท่าไหร่ มี อาร์ โอ เอส เท่าไหร่ ซี พี เอ็ม เท่าไหร่ อะไรต่างๆ เราจะดูค่าอะไรเราก็ดูได้หมดใช่ไหม กลุ่มเป้าหมายนี้คือกลุ่มที่จ่ายเงินซื้อสินค้ากับเราจริงๆ เราก็จะได้เอาเงินโฆษณา budget ของเราเนี่ย ไปยิงหาคนกลุ่มนี้ ไม่ใช่ยิงสเปะสปะ เอากลุ่มนั้นบ้าง กลุ่มนี้บ้าง กลุ่มนั้นบ้าง กลุ่มนี้บ้าง เรารู้แล้วกลุ่มนี้ทำเงิน เราก็ทุ่มเข้าไปเยอะกว่าปกตินะครับ กลุ่มไหนเป็นกลุ่ม test ใหม่ เราก็ test น้อยๆ แต่กลุ่มนี้มันชัดเจนแล้วว่ามันเป็นกลุ่มที่ซื้อแน่นอน เราก็ใส่เงินเข้าไปเยอะกว่าปกติ หรือ หรือยิงเข้าไปหลายๆแคมเปญมากกว่าปกติ อ่า อย่างนี้นะครับ ต่อไป chapter ที่สี่ ก็คือการสร้าง report นะครับ ผมจะไม่ลงรายละเอียดนะฮะ report ก็จะมีแบบ เค พี ไอ เค พี ไอ นี่คือการดึงค่าต่างๆมาเปรียบเทียบกันนะครับ เดือนนี้เท่าไหร่ เจ็ด วันที่แล้วเท่าไหร่ สาม วันที่แล้วเท่าไหร่ สามารถวัดผลแบบ ได้ละเอียดมากๆนะครับ แล้วก็สร้างเป็น line chart ก็ได้ line chart เนี่ยก็จะเห็นเป็นเส้นกราฟคู่กัน เราจะเปรียบเทียบหนึ่งแต่ละค่าเนี่ยคู่กันเลย เช่นจ่ายเงินเท่านี้มีคนทักเท่าไหร่ หรือ จ่ายเงินเท่านี้มีคนซื้อเท่าไหร่ หรือ ซี พี เอ็ม เท่านี้มี reach เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย คือสามารถ จับกันเป็นคู่จับกันเป็นคู่แล้วดูแล้วดูได้เพื่อที่ต้องการที่จะเปรียบเทียบข้อมูลอะไรบางอย่างนะครับ ก็ใช้ line chart ส่วนบทที่ห้านะครับ บทที่ห้าก็คือการสร้าง pie chart pie chart ที่มันเป็นกลมๆเหมือนพิซซ่าอย่างเงี้ยนะครับ เป็นหั่นเป็นท่อนๆๆตัวเนี้ยเราจะเห็นเห็นภาพชัดเจนว่า ส่วนไหนมากส่วนไหนน้อยนะครับ เป็นท่อนๆ ส่วนเจ้า breakdown เนี่ยก็คืออย่างที่บอกไปแล้วว่า มันมันละเอียดมันละเอียดแบบว่าเปิดโลกเปิดเปิดเบิกเนตรเอางี้ดีกว่า มันละเอียดแบบเบิกเนตรเลยนะครับ เราสามารถที่จะดูได้ ในในในส่วนที่ไม่เคยรู้มาก่อน มีความลับซ่อนอยู่ในเจ้ารายงาน breakdown เยอะนะครับ ถ้าเราเข้าใจหาเข้าใจใช้มัน เอาไป วางกลยุทธ์บุกได้เลยนะครับ ต่อไปครับ chapter ที่หก ก็จะเป็นการพูดถึง กฎอัตโนมัติตอนที่หนึ่งนะครับ ตอนที่หนึ่งเนี่ยผมก็จะบอกว่า เจ้าเจ้า ReviewBot เนี่ยเขามีคำสั่งอะไรให้เราเลือกใช้บ้าง คำสั่งก็จะครอบคลุมการทำงาน แทบทั้งหมดเลย ก็จะจะไม่ยกตัวอย่างแล้วกันนะว่ามันมีอะไรบ้างไปดูเอาเองแล้วกันนะครับ ผมก็จะบอกว่ามีคำสั่งอะไรบ้างนะครับ ส่วน chapter ที่เจ็ด ก็จะเป็น part สองของกฎอัตโนมัติเนี่ยผมก็จะสาธิตให้ดูว่าเมื่อนำกฎอัตโนมัติเนี่ยมาเรียงร้อยต่อกันให้เป็นคำสั่งให้เป็นชุดคำสั่งแล้วเนี่ยมันจะทำงานแทนมนุษย์ได้อย่างไรนะครับหุ่นยนต์มันจะทำงานตามคำสั่งที่เราสั่งเข้าไปโดยไม่มีข้อผิดพลาดนะครับปราศจาก error ของมนุษย์นะครับ เราสร้างคำสั่งขึ้นมาแล้วเอาคำสั่งเนี่ยป้อนเข้าไปพอมันได้คำสั่งปุ๊บมันก็จะทำตามคำสั่งของเราแบบนั้นเลยนะครับไม่มีผิด ก็ต้องบอกว่าครบเจ็ด chapter นะครับสิ่งที่ผมประทับใจ ประทับใจจากการที่ใช้มาเนี่ยครับ ตั้งแต่วันแรกเลยวันแรกเลยนะครับ เพราะว่าปกติตัวผมเองเนี่ย ก่อนที่จะใช้เจ้า Review Bot เนี่ยผมต้องใช้เวลาเฝ้าแอดเนี่ยวันละสี่ ชั่วโมง สามถึงสี่ ชั่วโมงต่อวันนะครับเพราะว่าผมยิงแคมเปญมด ยิงหนึ่งบัญชีเนี่ยผมยิงประมาณสามสิบแคมเปญสี่สิบแคมเปญต่อวัน นะครับหนึ่งบัญชีเนี่ยผมใช้เงินโฆษณา ต่อวันประมาณ สามถึงห้าพัน นะครับ สามถึงห้าพัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมไม่เฝ้านะครับ ห้าพัน เนี่ยมันจะหมดไปเลยเมื่อถึงหมดเวลาโดยที่ว่า บางแคมเปญไม่มีทักบางแคมเปญ ไม่มีมีทักแต่ไม่มีซื้อ นะครับ บางแคมเปญ ขายได้น้อยบางแคมเปญขายได้มากเพราะฉะนั้นเนี่ย เอามาถัวเฉลี่ยกัน ถ้าได้กำไรก็ถือว่าโชคดีไป แต่วันพรุ่งนี้ก็รู้อยู่แล้วว่าแอดเนี่ยมันไม่มีความเสถียรมันไม่มีความแน่นอนเลยใช่ไหมครับวันนี้ดี พรุ่งนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะดีเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้สมมุติว่าได้กำไรวันนี้ พรุ่งนี้เกิดแอดพังเอากำไรของวันนี้ไปจ่ายค่าแอดวันพรุ่งนี้ ผมเป็นอย่างเงี้ยคุณเป็นไหม คุณเคยเป็นไหมเป็นแบบผมไหม มันไม่ใช่ว่าจะกำไรทุกวันถูกไหมกำไรวันนี้เอาไปจ่ายค่าแอดวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้ขาดทุนก็ต้องเอาเอากำไรของเมื่อวานมาจ่ายค่าแอดวันนี้แล้วพรุ่งนี้ก็ไม่รู้จะดีหรือไม่ดี ผมเรียกว่ามันเป็นลูปนรกนะครับใครเคยตกอยู่ในลูปนรกแบบผมมั่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ผมประทับใจตั้งแต่วันแรกที่ได้ใช้เลยนะครับ เพราะว่ามันมาช่วยผมเนี่ยเฝ้าแอดทุกๆสิบห้านาทีโดยใช้คำสั่ง ของผมที่ผมป้อนเข้าไปเนี่ย แล้วมันก็จะทำงานแทนผมเลยโดยโดยที่ผมไม่ต้องเอาเวลาวันละ สามถึงสี่ ชั่วโมงมานั่งเฝ้าผมให้มันเฝ้า เฝ้าแทนผมและมันทำงานทุกๆสิบห้านาทีสิบห้านาทีมันมาตรวจทีสิบห้านาทีมันมาตรวจทีถ้ามันมีอะไรที่ ผิดไปจากที่ผมต้องการ มันก็จะจัดการไปนะครับ เช่นปิด ad นะครับ เช่นเปิด ad เช่นเพิ่มงบ เช่นลดงบอะไรก็แล้วแต่ที่ผมที่ผม สั่งมันเข้าไป มันก็จะทำตามนั้นเลย โดยที่ผมไม่ต้อง จับคอมพิวเตอร์เลยนะครับ ไม่ต้องจับ ผมจะไปไหนมาไหน ผมไม่ต้องยุ่งกับมันเลย ให้มันทำงานแทนผม เนี่ยแค่ใช้วันแรกนะครับ ค่า ad ของผมเนี่ย ในวันแรกอะลดลงลดลงประมาณ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ปกติเนี่ยผมต้องเฝ้าใช่ไหมเพราะเพื่อไม่ให้ ad มันไหล เพื่อไม่ให้ ad มันรั่ว ถ้าเกิดว่าปกตินะถ้าคุณนะ ไม่เคยเฝ้า ad เลยนะ วันแรกที่คุณใช้นะครับ ค่า ad คุณอาจจะลดถึงประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำ นะครับ แต่ถ้าสำหรับผมเนี่ย ผมเป็นคนเฝ้า ad ไงตอนแรกอะค่า ad ของผมเลยลดลงไม่เยอะนะครับ แต่ถ้าไม่เคยเฝ้า ad เลย หรือว่าเฝ้าบ้างไม่เฝ้าบ้างนะ คุณใช้วันแรกนะ รับรองว่าค่า ad ของคุณจะลดปุ๊บเลย ตั้งแต่วันแรกไม่เชื่อเดี๋ยวลองดูนะครับ ข้อที่สองครับ ข้อที่สองเนี่ยก็ประทับใจมากๆเลย คือปกติเนี่ยผมใช้กฎอัตโนมัติของ Meta ใครเคยใช้บ้างครับกฎอัตโนมัติของ Meta มันเหมือนกับ มันเหมือนกับ พูดไม่ถูกเลยว่ามันเหมือนกับอะไรดี เดี๋ยวนะขอขอคิดความเปรียบเทียบก่อน เปรียบเทียบไม่ถูก ถ้าใครเคยใช้กฎอัตโนมัติของ Meta นะครับ จะรู้ว่า ความยืดหยุ่นของมันเนี่ยน้อยมากนะครับ แล้วก็แทบจะแทบจะทำอะไรกับมันไม่ค่อยได้มากเลย ก็อย่างมากแค่เปิดแคมเปญปิดแคมเปญส่งการแจ้งเตือน เปิด Ad Set ปิด Ad Set ส่งการแจ้งเตือน Time Time Frame ก็ ไม่มีนะครับ แล้วก็ อาร์ โอ เอ เอส Inbox ก็ไม่มีทั้งๆที่เราอ่ะ เป็นคนไทยนิยมค้าขายกันผ่าน Inbox ถูกไหม เวลาลูกค้าจ่ายเงิน แอดมินกดยืนยันรับเงิน ค่ามันขึ้น ที่ Ad Manager ก็จริง แต่ว่ามันไม่ส่งค่าไปที่กฎอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นเนี่ย Ad Set ตัวไหนขายได้ ขายไม่ได้มันไม่รู้ มันรู้แต่ว่าใช้จ่ายเท่าไหร่ มี ซี ที อาร์ เท่าไหร่ มี ซี พี เอ็ม เท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ยมันรู้ แต่ขายได้ขายไม่ได้มันไม่รู้ เพราะว่ามันรู้แต่ การซื้อผ่านเว็บไซต์ผ่าน Pixel นะครับ ตรงนี้ยังเป็น pain point ของเจ้ากฎอัตโนมัติของ Meta อยู่นะครับ ซึ่งซึ่งตรงเนี้ย พอผมมาใช้ เจ้า เอ ไอ Robot ปุ๊บเนี่ย มันผมเคยจินตนาการไว้ว่า เฮ้ยมันต้องมี มันต้องมีค่านี้สิมันถึงจะกำหนดได้มันต้องมี อาร์ โอ เอ เอส inbox สิมันถึงจะรู้ว่าตัวนี้ขายได้ขายไม่ได้กำไรหรือขาดทุนขายได้กี่ออเดอร์มันต้องส่งส่งข้อมูลมาที่ กดอัตโนมัติสิกดอัตโนมัติถึงต้องรู้เช่นส่งมาว่าขายได้ ถ้ามันขายได้ผมก็ไม่ปิด แต่ว่าใน Meta มันไม่ส่งมาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เรารู้แต่ว่ารายใช้จ่ายไปเท่าไหร่มีคนทักมากคนทักน้อยบางตัวอาจจะมีคนทักน้อยก็ได้แต่ว่าขายได้อย่างเงี้ยบางตัวอาจจะมีคนทักมากแต่ขายไม่ได้ ซึ่งจริงๆเราไม่ต้องการทักเยอะเราต้องการขายเยอะถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย เราเนี่ย จินตนาการว่าเราต้องการออกแบบแบบไหนเราสามารถออกแบบเองได้ สามารถกำหนดกลยุทธ์เองได้อย่างอิสระนะครับปรับแต่งได้ตลอดเวลาเลยไม่มีปัญหาต่อ บัญชีโฆษณาอะไรของเราเลยเราอยากจะลองแบบนี้ ลองไปเลยเขียนสูตรขึ้นมาแล้วก็ลองดูเลยลองรันดูเลยวันสองวันเฮ้ยมันแพงไปเฮ้ยปรับค่าตรงนี้นิดนึง อ่า ลดลงอ๋อเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้มันแบบนี้มัน ยอดขายมันน้อยไปปรับขึ้นอีกหน่อยอย่างเงี้ยโอ้โหสุดยอดปรับได้ตลอดเวลานะครับ อ่าเนี่ยประทับใจจริงๆนะครับ ต่อไป สิ่งที่ผมชอบและประทับใจอีกอย่างหนึ่งและเป็น เป็นความแบบว่า อยู่ในใจนะฮะอยู่ในใจมานานแล้วก็คือว่า เรามาทำออนไลน์เนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตมันมีอิสระเว้ย ชีวิตมันมีอิสระใช่ไหมอยากจะทำอะไรเมื่อไหร่ยังไงก็ได้ถูกไหมครับแต่ว่า อิสระของเราถูกกีดกั้นโดยความไม่เสถียรของแอดใช่ไหมเราต้องเอาเวลาเนี่ยวันละ สามถึงสี่ ชั่วโมงอ่ะมานั่งเฝ้าแอด นะครับมานั่งเฝ้าแอด เพื่อที่จะป้องกันแอดพังถูกไหม แต่พอผม มาใช้เจ้า เอ ไอ Robot เนี่ย ตัดความกังวลไปเลยเพราะว่าทุกอย่างที่ผมต้องการเนี่ยผมเขียนสูตรขึ้นมานะครับเสร็จแล้วผมใส่เข้าไป ใส่เข้าไปปุ๊บมันทำงานแทนที่ผมจะจินตนาการ ไว้เลยนะครับเขียนไว้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่ต้องมานั่งเฝ้าแอดปุ๊บผมได้เวลากลับมาวันละ สามถึงสี่ ชั่วโมง ผมก็สามารถที่จะไปทำอย่างอื่นได้นะครับจะเป็นไลฟ์สไตล์ของผมออกกำลังกายมั่งนะครับอาจจะไปกินข้าวข้างนอกนะครับอาจจะเป็น พักผ่อนอาจจะมีงีบด้วยนะครับ ไม่ต้องกลัวเลย ไม่ต้องกลัวว่าแอดจะพังเลยนะครับ มันทำงานแทนผมตลอดเวลา สิบห้า นาทีมันมาเช็คที สิบห้า นาทีมันมาเช็คทีนะครับ แล้วมันไม่เคยหยุดพัก มันไม่งองแง มันไม่ขอค่าแรงเพิ่มด้วยนะครับ มันมันขอแค่วันละร้อยบาทร้อยกว่าบาทแค่นี้เอง สุดยอดไหมเนี่ยผมประทับใจมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมบอกนะท่านที่ต้องการจะเติบโตนะครับ มีเวลาเอาไปพัฒนาธุรกิจ ไปหาสินค้าใหม่ ไปเปิดเพจใหม่ ไปสร้างทีมงาน ไปคุยกับตัวแทน ไปอะไรก็ได้ที่ท่านคิดว่าท่านอยากจะมีเวลาไปทำตรงนี้ ไม่อยากมานั่งเฝ้าแอด ท่านมาใช้ เอ ไอ robot แบบผมดิ สุดยอดจริงๆนะครับ